ท่านผู้ชมครับเรื่องที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยอาจจะอยู่คนละซีกโลกกับประเทศไทยนะครับแต่สำหรับเรื่องที่ทั้งโลกจับตาดูจับจ้องว่าจะเกิดสงครามหรือไม่ แน่นอนครับคำถามมีอยู่ว่าคนละซีกโลกกันนั้นแล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบอย่างไรหรือไม่วันนี้คุณณัฐฐาจะมาพูดคุยกับเรานะครับเกาะติดเรื่องนี้มาเป็นเดือนแล้วนะครับคุณณัฐฐาครับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยมันถือว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนที่บอกว่ามีการยิงเข้ามาในโรงเรียนอะไรทำนองนี้นะครับ
ก็ยังเห็นการกล่าวหากันไปกล่าวหากันมานะคะกรณีที่ยิงเข้าไป
ครับ
ที่โรงเรียนทางสหรัฐก็ระบุว่าเป็นกลุ่ม กบฏที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียหนุนหลัง
ครับ อือฮึ
เข้าไปยิงเข้าไปที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งทางฝั่งตะวันออกของยูเครน
ครับ ครับ
แล้วทำให้มีการบาดเจ็บขึ้น
อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้ทางผู้นำของยูเครนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่าเห็นไหมรัสเซียกำลังสร้างเรื่อง
ครับ อ่าฮะกำลังเริ่มแล้ว
เพื่อทำให้เกิดการสู้รบทำให้เกิดสงครามขณะที่รัสเซียก็ระบุว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องยูเครนแต่เป็นการสู้รบของกลุ่มที่ไม่พอใจยูเครนอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
คือจะพยายามแยกเรื่องนี้
อ่าฮะ
ออกจากสถานการณ์โดยรวมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นความเสี่ยงค่ะคุณก่อเขตเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นที่ตะวันออกเป็นพื้นที่ที่กำลังระอุในแง่ที่รัสเซียก็บอกว่ามีกลุ่มคนที่ไม่พอใจยูเครนอยู่แล้วรัสเซียต้องการที่จะช่วยให้คนเหล่านี้สบายอกสบายใจมากขึ้น
ครับจะ อ่าฮะ ครับ
โดยเฉพาะแคว้นดอนบาสซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออกตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ต้องจับตามองเกี่ยวกับวิกฤตทั้งหมดรัสเซียยูเครนเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ แต่ก็น่าสังเกตว่ามีการถ้าบอกว่ามีการกระทบกระทั่งกันยิงใส่กันแล้วเนี่ยครับแล้วมันหยุดอยู่แค่นั้นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าคนจ้องจะรบกันเนี่ยถ้าจุดชนวนปึ้งแล้วเนี่ยมันจะต้องไปต่อแต่ปรากฏว่าข่าวที่เราได้รับเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็ต่างฝ่ายต่างออกมาไม่เกี่ยวกับฉันอีกฝ่ายนึงก็บอกว่าเกี่ยวกับเธอสิเธอจะมามามาลบกับฉันทำนองนี้แต่ปรากฏว่ามันไม่มีสถานการณ์อะไรต่อจากนี้ครับ
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะคงประมาทไม่ได้เพราะว่าก็ประเมินกันอยู่แล้วโดยเฉพาะ
ครับ อ่ะฮะ
ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญเรื่องความมั่นคงในพื้นที่ที่ได้เห็นกองกำลังของรัสเซีย
ครับ
ยกพลเคลื่อนพลไปประจำการประชิดพรมแดนยูเครน
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ครับ
นายนะคุณก่อเขต
ครับอ่า
ถือว่าเป็นการเคลื่อนพลจำนวนเยอะที่สุดตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตูมตามอะไรขึ้นมานิดเดียว
อ่าฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นตามมาตรงนี้ก็ไม่มีใครคาดการได้และความเสี่ยงก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ ถึงแม้รัสเซียจะบอกว่าเขาดำเนินการอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องภายในดำเนินการภายในเขตของเขาของรัสเซียเองเนี่ยนะครับแต่แน่นอนครับการเคลื่อนกำลังไปทางใดทางหนึ่งแล้วก็มีข้อขัดแย้งยูเครนจะไปร่วมกับนาโต้ตามที่สหรัฐอยากให้เป็นหรือเปล่ามันเรื่องของยุทธศาสตร์ที่เป็นภาพรวมภาพกว้างพอพูดถึงภาพรวมภาพกว้างแล้วคุณณัฐฐาครับมันจะมากระทบถึงประเทศของเราไหม
จะบอกว่าไม่กระทบก็ไม่ได้นะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ทางยุโรปตะวันออกเป็นความขัดแย้งตรงพรมแดนยูเครนรัสเซียคนไทยมองดูอาจจะรู้สึกว่าไกลตัว
ครับ ครับ
แต่ในบรรยากาศที่ภูมิรัฐศาสตร์
อือฮึ
ความตึงเครียดในเชิงความมั่นคงการเมืองกำลังเกิดขึ้น
ครับ
แล้วถ้าแยกพวกกันว่าใครเป็นพวกใครรักกับใครรักกับค่ายไหนมันก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคนไทยอย่างหลีกเลี่ยงได้ยาก
ครับ
ตอนนี้ถ้าแบ่งคร่าวๆก็จะเห็นความขัดแย้งระหว่างค่ายรัสเซียซึ่งพันธมิตรใหญ่ก็คือประเทศจีน
ครับ อือฮึ ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือสหรัฐเนโตสหภาพยุโรป
ครับ
ที่
อ่าฮะ
ต้องการจะรับรองยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเนโตซึ่งรัสเซียไม่ต้องการ
ครับ ครับ
แล้วเห็นจีนออกมาแสดงจุดยืนแล้ว
อ่าฮะ
ว่าไม่ต้องการให้สหรัฐเดินหน้าเพื่อที่จะกดดันรัสเซียต่อ
ครับ
ก็เห็นการแบ่งขั้วคร่าวๆแบบนี้อย่างชัดเจน
ครับ
หมายความว่าเกมภูมิรัฐศาสตร์ในระดับโลก
อือฮึ
ก็กำลังเกิดความคุกรุ่นในรูปแบบนี้ค่ะ
ครับ
คนไทยถ้าถูกกระทบในเชิงรูปธรรมอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจนะคะคุณก่อเขตช่วงนี้ราคาพลังงานสูงขึ้นอย่างแน่นอน
อือฮึ ครับอ่าฮะ ครับ
แล้ว เซมิคอนดักเตอร์ที่รัสเซีย ป้อนวัตถุดิบเข้าไปแร่พาลาเดียมเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าเซมิคอนดักเตอร์ขาดแคลนอุตสาหกรรมการผลิตในไทยก็จะถูกกระทบไปด้วย
ครับ
ทั้งเรื่องเทคโนโลยีอุตสาหกรรมรถยนต์แต่ในระยะยาวในเชิงนโยบายการต่างประเทศนโยบายด้านความมั่นคงของไทยก็คงจะต้องปรับตัวเราจะวางตัวแบบนี้ต่อไป
อือฮึ ครับ อือฮึ
หรือจะแสดงจุดยืนเกี่ยวข้องกับค่ายสหรัฐค่ายจีนอย่างไรคนอื่นจะมองไทยอย่างไร
ครับ
อันนี้ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการวางจุดยืนนโยบายของไทยนะคะ
รัสเซียก็น่าจะรู้ว่าถ้าทำอะไรรุนแรงไปเนี่ยมันก็มีปัญหาตามมาแน่นอนเช่นนี้แล้วมันพอจะมีทางออกมีข้อตกลงหรือมีอะไรไหมครับที่บอกว่าอาจจะยุติเรื่องนี้ลงได้โดยที่ไม่มีการสู้รบไม่มีการเสียเลือดเนื้อเนี่ยนะครับใครที่คิดแบบนี้เนี่ยถือว่ามองโลกสวยเกินไปหรือเปล่า
ที่พูดถึงกันมากนะคะก็บอกว่าต้องกลับสู่โต๊ะเจรจาแล้วข้อตกลงที่มีอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่าฮะ
คุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องนี้อาจจะได้ยินคำว่ามินส์มินส์
มิส มินอ่ะ
มินส์นี่คือเมืองหลวงของเบลารุสนะคะกรุงมินส์เป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นเมื่อปี
ครับ ฮะ ฮะ
สองพันสิบห้า
ครับ
ได้เห็นผู้นำที่เกี่ยวข้องก็คือรัสเซียและยูเครนไปร่วมประชุมพร้อมด้วยสักขีพยานก็คือผู้นำฝรั่งเศสและผู้นำเยอรมนีพร้อมด้วยผู้นำเบลารุสก็มากาง
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
คุยกันล่ะค่ะว่าควรจะต้องทำอะไรก็นำไปสู่ข้อตกลงว่าต้องหยุดยิงแต่
ครับ อือฮึ
ก็เป็นการคุยแล้วก็แขวนข้อสรุปไว้
ครับ
สรุปว่ายังไม่มีใครทำตามข้อตกลงมินส์ตอนนี้ก็เลยถูกเอ่ยถึงกันเยอะมากว่าน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องไปฟื้นข้อตกลงนี้กลับมาคุยกันในรายละเอียดว่าจะค่อยๆถอยกันออกมาอย่างไรเพื่อที่จะทำให้บรรลุหรือว่าเดินหน้าข้อตกลงนี้ได้อย่างน้อยก็เป็นการยื้อเวลาค่ะ
อ่าฮะ ครับ
แต่ที่จะต้องดูจริงๆก็คงจะต้องดูว่าท่านประธานาธิบดีปูตินคิดอย่างไร
ครับ
คนนี้น่าจะเป็น man of the match จริงๆค่ะคุณก่อเขตเพราะว่าไม่ว่าจะตัดสินใจจะเดินหน้าจะอยู่เฉยๆจะถอย
อ่าฮะ ครับ
ก็เกี่ยวข้องกับปมความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ
ประเด็นนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าชาตินิยมใช่ไหมครับรู้สึกว่าผู้นำที่มีชื่อเสียงประเทศมหาอำนาจเนี่ย มักจะมักจะเน้นถึงเรื่องนี้ด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับเราก็ไม่แน่ใจว่าปูตินเขาจะยังไงนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่คุณณัฐาพูดเนี่ยครับว่าไอ้ข้อตกลงที่เคยตกลงกันแล้วแล้วมันถูกแขวนหรือเงียบไปนั้นเนี่ยถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยใครควรจะเป็นคนเริ่มครับ
คือถ้าจับสัญญาณตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำหลายๆท่านพูดตรงกันรวมถึงผู้นำรัสเซียด้วยนะคะว่ายังมีเวลาสำหรับการทูต
ครับ อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าทางเลือกทุกอย่างจบแล้วแล้วต้องรบกันไม่ใช่ทุกคนพูดคล้ายๆกันว่ายังมีพื้นที่ทางการทูตเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมกลับมาคุยกันที่ข้อตกลงมินส์นี่แหละค่ะอาจจะได้เห็นการ
ครับครับ ครับ อ่าฮะ
คุกรุ่นหรือว่าการเกือบเผชิญหน้ากันในแง่ของกองกำลังกันอีกสักระยะหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจกันได้จริงๆก็เป็นได้นะคุณก่อเขตว่าจะต้องกลับไปสู่โต๊ะเจรจา
ครับ
แต่ว่าในช่วงเวลานี้ที่สหรัฐก็พยายามออกมาบอกว่ารัสเซียเตรียมบุกรัสเซียเตรียมบุกอีกไม่กี่วันบุกแน่รัสเซียก็บอกสหรัฐเนโต้เนี่ยหวาดผวาประสาทหนักเกินไปแล้วรัสเซียไม่ได้จะบุก
อ่าฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ
แต่เหตุการณ์ที่คุณก่อเขตเริ่มต้นคุยกับดิฉันก็คือมีเหตุยิงเข้าไปที่โรงเรียนอนุบาลเนี่ยแหละค่ะ
อ่าฮะ มีเหตุแล้ว ครับ
อาจจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือไม่ที่จะนำไปสู่สถานการณ์ที่บานปลายมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องติดตามในช่วงเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า
ครับ อ่าฮะ
ต้องติดตามกันวันต่อวันเลยนะคะเพราะว่าอาจจะพลิกผันได้ตลอดเวลา
ทีนี้ถ้าเราจะมองไปถึง ย้อนไปอีกนิดนึงว่าเนโต้เนี่ยนะครับที่เขาสหรัฐพยายามที่จะยูเครนเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับ สหรัฐต้องการอะไรทำไมถึงต้องการแบบนั้นรัสเซียเขามองว่ามันไอเจตนารมณ์เดิมของเนโต้เนี่ยที่ต้องการจะอะไรเนี่ยมันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือแท้ที่จริงแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการจะทำอะไรกับรัสเซียมากกว่า
ต้องย้อนกลับไปยุคการล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียตเกิดขึ้นเมื่อ
ครับ
สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
และสำหรับถ้าอ่านใจประธานาธิบดีปูตินก็คงไม่ต้องการให้เนโต้เดินหน้าขยายอิทธิพลมาทางฝั่งตะวันออก
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับว่ากองทัพเนโต้จะชนบ้านเคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆทางฝั่งตะวันออกซึ่งรัสเซียไม่ยอม
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ถ้าย้อนกลับไปดูความรุ่งเรืองความยิ่งใหญ่ของอดีตสหภาพโซเวียตปูตินก็ต้องมองว่าฉันก็ต้องแสดงให้ประชาชนรัสเซียได้เห็นเหมือนกันว่าเราก็มีความสามารถ
ครับ อือฮึ
ที่จะป้องกันตัวเองที่จะทัดทานกองกำลังของเนโต้แล้วนาโต้ก็ไม่ควรจะมาเหยียบจมูก
ครับ
ด้วยการ
อืม
ฮุบหรือว่าเอายูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกของเนโต้
ครับ
ตรงนี้คือปมสำคัญเพราะว่าในทุกการเจรจาไม่ว่าจะเป็นท่านปูตินหรือว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย
ครับ
ย้ำว่า รัสเซียไม่ยอมให้ยูเครนเป็นสมาชิกของเนโต้
อ่าฮะอ่า
แต่นาโต้ไม่เคยพูดว่าจะทำตาม
ครับ
คำนี้ของรัสเซียเลยนะคะเนโต้บอกว่ามันต้องเข้าอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่ยังไม่ได้เข้าตอนนี้เพราะฉะนั้นท่านปูตินจะกังวลอะไรไป
อ่าฮะ อืมฮึ ครับ อ่า ฮะ
แต่แน่นอนสำหรับผู้นำรัสเซีย
ครับ
ก็จะต้องกดดันไปให้สุดๆเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าผู้นำรัสเซียก็ยิ่งใหญ่
อือฮึ ครับ
แล้วก็กล้าที่จะต่อกรกล้าที่จะสู้กับทั้งเนโต้ทั้งสหรัฐ ถ้าไปดูจริงๆ ตอนนี้ก็ประเมินกันว่าฝั่ง อี ยู ฝั่งเนโต้สหรัฐเริ่มจะอ่อนลงไปนิดๆนะคะคุณก่อเขตเพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดน
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็เอ่ยออกมาว่าให้ยูเครนตัดสินใจแล้วกันว่ายูเครนจะเข้าเป็นสมาชิกเนโต้หรือไม่
ครับ อือฮึ ครับ
ถ้าไปถามผู้นำยูเครนตอนนี้บอกว่าอยากเข้า
อ่าฮะ
แต่เริ่มเปรยๆออกมาแล้วนะคะว่าอาจจะต้องนำไปสู่การลงประชามติ
ครับ
คือให้ประชาชนตัดสินใจว่าจะเข้าหรือไม่เข้า คือถ้าไปสู่ฉากนั้นจริงๆ ก็หมายความว่าก็จะเป็นการซื้อเวลากันได้ในระดับหนึ่ง เพื่อที่จะคลายสถานการณ์ตรงนี้
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ส่งเผือกร้อนกลับไปให้ยูเครน
ครับ
ว่าก็ต้องฟังเสียงคนยูเครนแหละว่าจะเข้าหรือไม่เข้า
อือฮึอือฮึ ถ้าตัดประเด็นเรื่องของยูเครนจะร่วมเนโต้หรือไม่ออกไปรัสเซียสบายใจขึ้นอะไรอย่างอะไรมันก็จะอาจอาจจะคลี่คลายแต่ปัญหาอาจจะมองในเชิงยุทธศาสตร์ของโลกของมหาอำนาจก็อาจจะมองมากมากกว่านั้นนะครับ ประเด็นสุดท้ายครับคุณณัฐาถ้าเกิดจะต้องมีการสู้รบกันจริงๆเนี่ย รัสเซียเขาจะต้องสู้รบในระดับไหนระดับพื้นที่เฉพาะแล้วมันบรรลุบรรลุวัตถุประสงค์ของเขาหรือว่าเขาต้องใช้ทัพบกทัพเรือทัพอากาศซัดเต็มที่เลยยึดให้ได้ทั้งประเทศมันมันมีไหมอันนี้เผื่อไว้ถ้าเกิดความพยายามทางการทูตมันไม่บรรลุผลและเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ไปถึงจุดนั้นนะครับ
ที่ประเมินกันฉากที่อาจจะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นการโอเคยอมกันเชิงการทูตว่า ฉากฉากแรก
ครับ
รัสเซียกดดันยูเครนได้ในเชิงการทูตที่ยูเครนอาจจะโอนอ่อนผ่อนตามในลักษณะลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
แต่ถ้าฉากนี้ไม่เกิดขึ้นรัสเซียอาจจะเคลื่อนพลเข้ามายึดทางตะวันออกของยูเครนก่อนที่แคว้นดอนบาส
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งเป็นเขตที่รัสเซียก็แสดงจุดประสงค์อย่างชัดเจนโดยเฉพาะในสภาดูมาของรัสเซีย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้เห็นสสลงมติกันแล้วว่าเตรียมที่จะรับรองให้แคว้นดอนบาสเป็นเอกราช
อ่าฮะว่ายอมรับอ่าฮะ ครับ
และรอไฟเขียวจากประธานาธิบดีปูติน
ครับ
รับรอง
อ่าฮะ
ก็จะเดินหน้า
ครับ
ตรงนี้ก็จะอาจจะไปคล้ายๆไครเมียที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี
อ่าฮะ
สองพันสิบสี่ที่รัสเซียตัดสินใจบุกบุกเลยเข้าไปตรงพื้นที่ตรงนั้น
ครับ บุกฮะ ครับ
แล้วสุดท้ายก็ผนวกดินแดนไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย
ครับ ครับ
กรณีนี้อาจจะมีความคล้าย
อ่าฮะ
กันกับปี สองพันสิบสี่
ก็หมายความว่ามีการสู้รบแต่ไม่ได้ขยายเป็นแบบ
ก็จะอยู่ตรงแคว้นตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นครับอ่าฮะ
แล้วถ้าสู้กันแบบนั้นจริงๆยูเครนก็คงจะไม่มีพลังมากพอที่จะป้องกันตัวเองเนโต้ก็ยังเคลื่อนพลเข้าไปช่วยไม่ได้
ครับ อือฮึ ครับ
เพราะว่ายูเครนยังไม่ได้เป็นสมาชิกเต็มรูปแบบของเนโต้
ครับอ่าฮะอ่าฮะ
หรือถ้ากรณีที่ส
ครับ
บุกเลย
ฮะ
บุกยูเครนเลย
ครับ
รัสเซียบุกใช้กำลังทางบกเนี่ยแหละค่ะบุกเข้ามาในยูเครน
ครับ
ซึ่งทางเลือกที่สามอาจจะเป็นทางเลือกที่หนักมากเกินไป
ครับ
แล้วรัสเซียก็คงประเมินแล้วว่าเป็นไปได้ยาก
ครับ
ถ้าจะทำสงครามกันเต็มรูปแบบ
ครับครับ
ในแบบนั้นนะคะ
อ่าฮะครับ
ก็อาจจะได้เห็นทางเลือกที่สอง
ครับ
ที่อาจจะเกิดขึ้น
อ่าครับเราก็ภาวนาว่าขออย่าให้เกิดการสู้รบใหญ่โตเลยครับทางออกทางการทูตถ้าสำเร็จได้ก็จะดีวันนี้ขอบคุณคุณณัฐฐานะครับและทั้งหมดนั้นคือ Newsroom ห้องข่าวไทยพีบีเอส ติดตาม Newsroom ได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ช่วงข่าวค่ำนะครับ ทีมข่าวของไทยพีบีเอสจะนำข้อมูลที่เป็นเรื่องร้อนๆในแต่ละสัปดาห์มาวิเคราะห์ถึงแนวโน้มแล้วก็พูดถึงที่มาที่ไปนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมคุณณัฐฐาและทีมข่าวไทยพีบีเอสทุกคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ